อุ้ย อันนี้เป็นหน้าที่ของอุ้ยเหมือนเดิมเนาะ
<laughs> ดีตามเดิม
อ๋อ
มันมีหันให้ละกะ
ครับมันมีให้นี่
อืม
นี่นี่จมูกจะจุ่มนี่อันนี้หมาก แล้วเดี๋ยวตอนนี้นี่ใครเป็นคนซีหมากคือเปล่าอยู่
ลูกสาวก็สาวคนคนน้อยน่ะ
ลูกสาว คนน้อยนะ
คนน้อย
คนน้อยนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการซีหมากเนาะ
<laughs> คนน้อยไป
<laughs> คนน้อยเนาะตอนนี้ต้องยกคือคนน้อยละ
คนน้อยอันวันวันติดวันว่างมันก็มาซิ
อ่า
อ๋อ
เนาะ
ต้องรอคนน้อยกันเนาะ
เออมันทำงานอยู่วัน
เราคนน้อย
เตีย สวนดอกเนาะ
ครับ
แล้วก็มันก็รอมาไอเสิร์ตแต่บ่มาละบ่เดียวอะ
เสิร์ฟว่าใครมากะ
มีสุโขทัยบ่
เออไปทำงาน
อืม
ทำงาน
ทำเหมา
ปียังแต่บ่ได้บ่แยะปียังบ่แขวน
เดี๋ยวมาแขวนหมดนะ
นี่
หมหน่วยเนี่ย
อันนี้เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
เหมือนเดิม
วิธีการเอาหมากเข้าซุก อันนี้อันนี้เหล็มเหล็มเหล็ม
<laughs> เหลมเหลม
ผมจำเหล็มได้อยู่ เอาเหล็มเอาหมากเข้าซุก กี่อันหากี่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 อันเนี่ยกี่หมากกี่อันเนี่ยอุ้ย
เมื่อเอามันเต็มว่า
เต็มว่าเนาะมาแล้ว
มันเต็ม
ถ้าตะกำใหญ่มันก็เศร้าแปดเศร้าเก้ากำ
อ๋อสักแปดสักเก้านะ
ถ้ากำน้อยมันก็สามสิบสองสามสิบสามกำ
ครับ อืม
อืมเต็มว่า
กำใหญ่กำน้อยหวานเนาะ
นี่นะแล้วอุ้ยเงาบับ่ได้บ่ได้เยอะอีเนาะ
เยะกะหันรอสักอัน
อ๋อปุ๊
ที่นางยายอ่ะตี
อ๋อตีนั่งยายตีนั่งอุ้ยอยู่ปุ่นไง
ที่ประจำตำแหน่ง
อันนี้ตีนั่งของ
ตำแหน่งปุ่นอันบัดเดี๋ยวนี้กินข้าวมาดีหรอบัดได้
ครับ
พักก่อนเนาะแม่เนาะ
ตะกี้ทำ
ครับ
ล้างถ้วยอยู่ <laughs> กินข้าวล้างถ้วยแล้วก็บ่ได้ทำแต่ ตาเป็นคนผ่า
อืม
นี่หรอฮะ
แต่พระเจ้านะแล้วยายเป็นคนแต่งเสีย
ครับ ปีนี้แต่ไรละ อุ้ย แปดสิบ
แปดสิบ
หกสิบ
แปดแปดสิบสี่
หกสิบสี่
แปดสิบสี่ <laughs> ตะกี้มาหกสิบสี่
หกสิบสี่อ่ะ
ตกใจ
แล้ว
ตกใจหกสิบสี่
<laughs> เอ้ย
อุ้ยจะเอาแต่อันอ่ะ
เอาละ
เออ
อุ้ยรอเถอะ
แต่อู้ถึงว่าวิพาทนี่นะ คือ ดูหนุ่มเนาะ แปดสิบสี่นี่ดูหนุ่มกว่าคนทั่วไปเนาะเนาะอุ้ยเนาะ
อืม
เนี่ยจมูกจะจุ่มจากหมากเป็นปุกนี่เนาะ
อืม
ผู้เป็นคุกเป็นปุกเอาลงจาก อ่าต้นมันหมา
อ่า
เป็นปีอะนะกว่าปี
นี่นี่นะ
ไปขายไปขาย
อุ่มเลยค่ะ
นี่นี่
เป็นปี นะปีน่ะเอาลงมาจากต้นมันมาน่ะ
นี่ <laughs> อันนี้หลานเป็นคนเอาลงมาอีนี่
เออ
จากอีนะครับเรารับเป็นเป็นห้องเป็นปีเนาะ
เออปีปี
ปีอันนี้คือหนึ่งปี
อืม
เอาไปฝากเอาไปฝากไอ้ก้อนดีก้านี่
จากต้น
<laughs>
ไอ้ก้อนให้แบบเกยรู้จัก
เออ
อ่า
<laughs>
เอาเอาฝากอาจารย์ก้อนอาจารย์ตูนนี่ให้ผมรู้จักอ่ะ แล้วก็มาปอก อุ้ยเป็นคนปอก
เออผ่า
เป็นคนผ่า
อุ้ยเป็นคนพา
ผ่า
พาเอามาเป็นอีแก่นหนึ่งได้อยู่สักหกเจ็ดก็แล้วแต่ขนาดนะอุ้ยเนาะ
อืม อ่าแล้วแต่ขนาด
เออแกนใหญ่ว่าน้อยว่า
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาด
พาเซ็ตอุ้ยก็
มาห้อย
มาห้อยอีอันนี้เป็นห้องมาห้อยเนาะ
ห้อย
ห้อยห้อยห้อยหรือห้อย
ห้อย
ห้อย
ร้อยเพิ่นว่าร้อยยังเป็น
ห้อยห้อยเป็นสาย
ห้อยเป็นสาย
ยังเป็น ยังเป็นร้อยพวงมาลัย
โดยใจ ใจเจือกป๋อ
เอ้พอ
แกเจือกบ่
อันนี้ก็คือเจือกป๋อ
อืมบ่เดียวมีอยู่เนาะอุ้ยเนาะเจ้า
อันนี้
อืม
มีมี
เจือกป๋อแปลงก่อน
แปลงเหมือนกันนะ
กิโลกิโลหนึ่งเหมือนกิโลก็สองกิโลนะเผื่อมาขายคือมันแบบเป็นมาประมาณเนาะ
ครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยกิโลหนึ่งนี่นะ
อืมอืม
มาเป็นอีเรียบร้อย
อันเป็นยาวอีกอะยาวตัดออก
เป็นยาวเลยเนาะ แล้วแล้วอุ้ยเอามาตัดนี่เนาะพูดถึงว่าป๋อ
อัน เป็นกดเยอะมาเรียบร้อย
ครับเยะมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
สบายเลยก่อนจะเอามาก็มาจุบน้ำหน่อยเนาะ
จุบน้ำก็ตัด
อืมจุดนั้น
ฉีก
ครับ
ก็มันมันมันจะพลอย
ครับอุ้ยปีนี้ราคาเป็นได้พ่องหมักขึ้น
ปีนี้นี่มาเข็มเนอะ
มาเข็ม
บ่ค่อยติดอันมันหล่นห้อนไปอะหมอกหมอกมันน้อยน้อยมามาออกนะหล่นไปหมดอะแล้วก็ดำมีการปีบ่ได้อะบ่ค่อยเหมือนกูปี
ครับ อ๋อ บ่ค่อยออก
เออค่อยออก
เฮ้ยมันเกิดจากอย่างฮะ
ห้อน
มันฮ้อน
ยามยามเดือนหกเดือนเจ็ดน่ะห้อนเนาะอากาศมันห้อน
เกี่ยวกับอากาศก็อย่างน้ำอย่างน้ำ อย่างน้ำยาแยกอะ
เออแล้วเฮาอืมแล้วมันมันตีมันเฮามันมีน้ำเข้าเนาะ
อ๋อ ครับ
อืมน่ะมันก็หล่นไปแฮะ
เกี่ยวกับอากาศให้เป็นกับอากาศ
อืม
หล่นไปหมดมาไข่ติดปีนี้นะแล้วก็น่ะได้ปีนี้แปลงมา
ครับ อีเป็นเมเล่งแล้วกันเนี่ย
เออปีนี้แปลง
<laughs> เป็นอุ้ยเล่ง
คนใดก็มาสั่งมาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ตอนนี้ออเดอร์คนที่มาสั่งนี่ได้ครบหรือยัง
ยัง
หรือว่าคือไปเรื่อย
อืมยังบ่ได้ฮื้อไผเตอ
ๆยังคือไฮเตอร์
มันกำลังให้เริ่มเหรอ
เริ่มนี่นะ
มันกำลังเริ่มได้เนี่ยเนี่ยไปเอี้ย
อ๋ อ
ได้กี่วันแล้วอุ้ย
ฮะถ้ามันแดดก็สามสี่วันแห้งถ้ามันบ่แดดก็บ่แห้งออกหาไปแฮะ
อืม
เออ
ออกนี่ไปแฮะนี่บ่ได้ส่งให้ไผเตอ
อันนี้นะ
ถ้าออกหานี่ก็ใจบ่ได้แล้วเนาะอุ้ยเนาะ
แก้บ่ได้แล้วก็
อันนี้หลังจากที่อันนั้น
ห้อยเสร็จก็เอามาตาก
อืม
ห้อยอุ้ยห้อยเสร็จแล้วก็จะมาตากตากเสร็จจุบแล้วมันก็จะได้อีเลยเนาะ
ฟันหูเข้าหูฟันหูในสิบไหม
อันนี้เปิดห้องว่า
เข้าหู
เออปุกโหหนึ่ง
โหเปิดห้องว่าโห
อืม
หนึ่งโหมีสิบ
โหเนึ่ง
อืม
สาย
มันมีสิบมัดเออสิบสาย
สิบสายอันนี้กี่บาทอุ้ย
ร้อย
นี่ร้อย
เจ้า
โหหนึ่งหนึ่งร้อย
เจ้า
สิบอ๋อร้อยละสิบอ๋อถ้าเป็นเป็นปุ๊กใหญ่ๆแล้วเนาะ
เป็นปุ๊กนั่นก็ปันนะกะ
ปันปันบาทเลย
จากสีหัวนี่เป็นปัน
แล้วก็ เป็นปุกนั่นกี่บาทเออหมายความว่ามีกี่โห
สิบหัว
สิบโหเหมือนกัน
หนึ่ง
อืมสิบหัวก็ปัน
อ๋อปันบาท
หนึ่งหูมีสิบสาย
หนึ่งโหมีสิบ
จ้ะ
สิบหู
สาย
อันนี้
มีปัน
นี่ตก ตกสาย ตกสายสิบบาท
สายสิบบาทนะครับ
เนาะหัวร้อย
ครับ
สายละสิบบาท
อ๋
อืม
หูละร้อย
อ
อืมหัวร้อย
โหอันนี้แต่ตึงนอกมันแพงกว่านี้เนาะ
เออเปิ้นเอาไปขายแปลง
แต่ถ้าราคาส่งนี่
ถ้าถ้าถ้าเปิ้นฮับยายเอาไปขายเปิ้นก็ขายหัวหนึ่งสิ ร้อยสามสิบ
แม่น
สี่สิบกว่ากะ
จมูกเจ้าจุมใครได้ราคาต้นทุนโทรมาหาอุ้ย
เออโทรมาเถอะ
เข้าคิวจองก่อนนะเจ้า
เข้าคิวจองกันเนาะ
อืมอืมเข้าคิวจอง
ตามเบอร์ของปียังเนาะ
เออเออแต่เบอร์
เข้าคิว
เออ
ไปยัง
จองก่อนนะเจ้า
อืม
แล้วจำเบอร์ปียังกันในเบอร์ยังไง
มีกะจดไว้ให้
<laughs> เป็นยังเป็นยัง
ยายมาให้จำอืม
อ่าเดี๋ยวผมก็ไปให้
อืมให้ไปยัง
ถ้าสนใจราคาต้นทุนขนาดนี้เนาะ
เออ เออต้นทุนร้อย
บ่ขึ้นแล้วเนาะ
เออ
บ่ขึ้นแล้วเนาะ
เออ
แน่ใจบ่ขึ้นแล้วนะ
ว่าขึ้นละเอาแต่อันน่ะพอใจละ
เออ เอาแต่เอียบเหรออ่า
พอใจละ <laughs> พอ
อีนะครับโห โหมีสิบห้อย
อืมสิบไหม
สิบไหมสิบไหม
อืม
หนึ่งร้อย
เป็นร้อย
ถ้าเป็นปุ๊กใหญ่นั่นมีสิบโห
อืมแล้วก็ปันหนึ่ง
ปันบาท
เออ
ราคาถูกกว่าท้องตลาดอยู่ครับจาหมูจะจุม
เออ จ้ะ เปิ้นเอาไปขายทำแต่ตามใจเปิ้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันใจแฮงเลิก
จากตีอุ้ย จากตีอุ้ย
แฮงอยู่เนาะแม่เนาะ
นี่เนาะ
ใช่
จากต้นจาก เป็นหน่วยอีตัวมากอีแล้วมาพาอี
เออมาค่ะ
แล้วก็มาห้อยจะอี
มาห้อย
ห้อยมาเป็นจะอีใจเวลา
ห้อยตากหั่นตีแตะก้นตีแตะก้น
ห้อยตาแคมเนาะ ครับ
อืมเนื้อมันแห้ง
ห้อยนี่มันจะง่ายๆนะใจแฮงอยู่เนอะ
<laughs> นะครับ
มันแข็งอยู่
ใช้เวลากี่วันหา
อันถ้ามันแดดก็สามวัน
สามวันได้เป็นอีเลยเนาะ
อืมถ้ามันแดดอย่างวันนี้นะ
ครับ
ถ้ามันบดอย่างแต่ว่าว่าซื้อนี่โอ้ไม่ได้ละ
อืม
ได้ขวาง
บด <laughs> บดถึงว่าซื้อนี่นะ
ได้เหมือนกันได้ขวาง
ตีฝนตกนี่ได้ขวาง
ครับ
<laughs> ได้เหมือนกันอะได้ขวาง
นี่
โอ้เน่าตัวกัน
เน่า
นี่เอาไว้ที่นี่ก่อน
ออกมา
เน่าเน่า สนใจต้นมันก็เอาเนอะ
ครับ
เปิดมาเอาเนอะก้ามันเพิ่นเลอะพูดนะ
ครับ ครับ
อ๋อให้
กล้าไปเลอะ
ปลูกก็ได้เนอะ
กล้าก็มี
มี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันต้นขนาดท่วมหูก็มีถ้าขุดนะ
ครับ
หนแล้ว เขามาขุดเอา หลายเนาะตาเนาะ อันต้นห้าร้อย
ต้นห้าร้อยต้นกล้านะ
อืมท่วมหูเลย
ท่วมโหเลยนะ ต้นหมากนี่นะ
น่ะไอ้ต้นกานี่สามสิบอันถ้าว่าหมอก
อืม
กาน้อย
เม็ดนะ
ครับ
หมอกเม็ดสามสิบ
หมอกเม็ดนี่สามสิบบาท
อืม
ห้าสิบบาทได้กะ
ราคาพิเศษ
เปิงกันนะครับบ่ต้องต่อเนาะอุ้ยเนาะ
อืม
บ่ต้องต่อถ้าซื้อมาแบบนี้นะ
อืม
บ่ต้องต่อเนอะเพราะมันแปลงกว่าจะได้มาเป็นนี่เนาะ
น่ากะ
กว่าจะได้หนึ่งห้อยนะ <laughs> ต้องไปซิหมากมาเกินครับนึง
ต้องไปสิยังงั้น ก็ซีบ่ได้ละบ่
ครับ
ต้นมันสูงอ่ะเดี๋ยว
เดียวอะ ต้นมันสูง
ต้นมันสูงขนาดคันแล้วผมมาถ่ายยัง
เออสูง
โอ้มันสูงทุกปีเนาะ
อืมสูงขึ้นทุกปี
สูงขึ้นทุกปีทุกปี
แม่ทราบตีมาถ่ายเขาแล้วนี่ให้อย่าปะปอละ
โอ้โหอะ
<laughs>
ฟันทำไม ยังจำอยู่แต่มาถูกอยู่ฮะ
จำได้อยู่ครับ
อืม
เนี่ยครับ ไม่ยากไม่ยากเนาะ ก็เติงหาอุ้ย
อืม
ก็เลยมาเอวหา
ก็หน้าหายเนี่ย แบบมาเหี่ยวหากันผ่องรอ
อันนี้จะหมดจะจมสนใจมากราคาถูกๆกว่าท้องตลาดโทรมาตามเบอร์ซับที่ผมขึ้นหน้าจอนี้นะครับ
อืม
เออได้จะจะส่งอย่างไรก็ว่าไป สั่งไว้ก่อนเนอะตอนนี้ยังบ่ได้กันนักเตื้อ ยังกำลังเริ่มต้นนะแม่เนาะ
กำลังเริ่มต้น
กำลังเริ่มต้นเพราะนั่น เดี๋ยวจะทยอยทยอยจัดไป ราคาท้องตลาด ปุกละปันยังบ่รวมก้าขนส่งแต่เนาะ ถ้าขนส่งในก็วามกรรมนะครับ
ใกล้ๆว่าเนาะ
ใกล้ๆวามกรรม เอาเนอะโทรมาเนอะครับวันนี้ต้องขอบคุณอุ้ยอุ้ยพัดกับอุ้ยเงานั่งนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยครับ
ผม
ครับตอนจุมครับ อันนี้ปุ๊กนี่นะราคาหนึ่งพันบาทมีอยู่สิบโหแต่ละโหมีอยู่
มีร้อยสาย ตึงหมดเนี่ยร้อยสาย
ร้อยสายราคา หนึ่งพัน บาทราคาต้นทุนตีอุ้ยบ่ขึ้นราคาครับสนใจโทรศัพท์มาหาเบอร์นี่เลยเนอะ ราคาต้นทุนบ่ได้ผ่าน
จืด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 
บ่ได้ผ่านปอก้ายนะครับ ปุ๊กเนี่ย หนึ่งพัน บาท รอมาเนอะ อุ้ยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะปิกบ้านก่อนแล้วเนอะ
ครับผม
เดี๋ยวไปซอกกินกาแฟนี่อุ้ยไปกินกาแฟแต่ผมนะ
เออ เออ
ไปด้วย
ผม
ไปละยินดี
กันบอนั่งรถน้อง
ผม
เนอะ
ไป
เนี่ยอุ้ยเข้าบอกกินนี่กำตือกาแฟอะ
ฮะ
ไม่เคยกิน
นึกว่าผมจะเล่อย่างนี้นะ
<laughs> วันหน้ากันเนาะ
วันหน้าก็ได้เนาะ
เนาะวันหน้ากัน
ขอให้อุ้ยถึงสองคนสุขภาพแข็งแรงเนอะ
เออเออ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนอะอุ้ยเนอะ
เหมือนกันนะเออคิดได้คือผสมใจอย่างอันเนอะ
ครับ ครับขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับอุ้ย
เออ
ถูกหวยก็รางวัลที่หนึ่งก็ได้แจกลูกแจกหลานของ
สาธุ
คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาเด้อปากนี่
อันแล้วอุ้ยก็นี่คือผมฝากครับ เนาะของฝากจากอุ้ย
เอาไปโอดเขา
จะไปโอดจะหมูจะจุ่ม
อืมโอด
ว่าอุ้ยเงาและอุ้ยพัดเอาไปฮือ
อืม
นี่
ถ้ามันแห้งแล้วเก็บไว้กี่ปีก็ได้เนาะ
ได้อืม
ครับ ขอบคุณครับ
ตู้นึงเก็บ